โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะเรามาลองเล่นลิลิยอง ตูราม ไอคอนบวก5นะครับนะแต่ว่าไม่ได้อยู่ full ฝรั่งเศสแบบเต็มสูบนะครับก็จะได้โบนัสแค่บวก4เท่านั้นเองนะแต่ว่า AI สำคัญกว่าทุกสิ่ง นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองดูนะว่าลิลิยอง ตูรามเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นทางด้านของ เซนเตอร์นะครับที่ภาคหลักเขาชอบใช้กันเล่นเนาะแต่ว่าชีวิตจริงเหมือนเขาเล่นแบ็คเป็นหลักหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจไม่ทันดูแต่ว่าเคยอยู่ทั้ง บาร์เซโลนานะครับยูเวนตุสปาม่าแล้วก็เอสโมนาโก นะครับก็แขวนสตั๊ดกับบาร์เซโลนานี่แหละ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดตอนนี้เราจะเล่นเป็นเซนเตอร์ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิด อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเขาเอาไปเล่นเป็นแบบนี้ก็ได้เป็นแบ็คขวานะก็จะลองดูแต่ว่าเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ในตำแหน่งของเซนเตอร์ก่อนละกันนะครับส่วนโค้ชที่ผมจะใส่ให้เขาเนี่ยก็เอาจริงกองหลังมันก็ไม่ได้มีโค้ชเยอะแยะอะไรมากมายนะหลักๆแล้วเนี่ยก็จะถ้าเป็นไปได้นะสำหรับผมเนี่ยก็จะมี3อันนี้ที่ถ้าแบบมาก็โอเคแต่ว่าบางคนเนี่ยสามารถตัดตรงนี้ออกไปได้กระทิงเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไม่ได้ช่วยส่งเสริมสักเท่าไหร่นะครับก็ขอใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะครับให้กับทางด้านของลิลิยอง ตูรามเนาะเลเวลอาจจะไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเอาแค่นี้ก็ได้เพราะว่าไอ้โค้ดตัวนี้ครับกลับไปยืนตำแหน่งมันเหมือนไปช่วย AI ด้วยดังนั้นเนี่ยบางทีถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนไม่ได้เอาไปใส่ด้วยอาจจะไม่ได้รู้ว่า AI จริงๆแล้วมันเป็นยังไงดังนั้นเดี๋ยวขอแก้อีกทีนึงแล้วกันขอใส่เป็นแบบนี้ดีกว่านะครับจะได้ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเกี่ยวกับ AI จะได้ดูพี่แกด้วนๆเลยว่า AI เป็นยังไงแจ่มหรือเปล่านะครับส่วนแผนการเล่นเนี่ยก็หลักๆแล้วจะเล่นเป็นประมาณนี้นะครับ 4 2 2 1 1 เอ้ย 4 2 2 1 1 นะครับก็ จะดีไม่ดีน่าสนใจแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์การ เล่นเกมรับของพี่แกกันดีกว่านะครับผม let's go ซื้อเกมไม่เต็มอ่ะ นี่ไงตุลามเฮ้ยบุกฝั่งตุลามนี่ตุลามวัดเลย นี่ไงแล้วลิลิยอง และโชว์ passing ด้วยโอ้โห ตุลามโชว์หน่อยตุลามไล่เลยนี่ตุลาม แล้วแบ็คเก่าพาบอลไปเองเลย หลุดตำแหน่งไม่เป็นไรฟาเตซี่ไอเด็กน้อยเองอย่ามาตามพี่
ทำท่าจะเปิดบอล
แล้วโอ้โหเกือบได้ แล้วก็ body ด้วยครับจังหวะ physicality มันดีกว่า ลียอง กลายเป็นว่ากูต้องมาเล่นบอลพื้นยูไนเต็ดอุ้ย
ดู
ตุลามไม่ตุลาม เดือดจัด แต่ผมรู้สึกว่า
ฐานะผู้เล่นที่จ่ายบอลให้กับ
พี่เช็คนี่น่าจะไอ้นี่ดีกว่านะ
นี้เข้าทางเขาเลย
โอ้โหตุลามแม่งแน่นตับไอ้เหี้ย
ราบิโอ
แน่นตับเลยอ่ะคือรัวกูอ่ะ
เหลือง ว่า
มาครันเดว่า
มีโอกาสเปิดบอล
ตุลามอ๋อ
ดูได้ยิ่ง
ตุลามไม่ไหว
ดูที่สมควร
เอ้ยมันหนีลิลิยองตลอดเลยว่ะมึงไปบุกอะไรริมเส้นตลอดวะเฮ้ย นี่มาบุกตรงกลางนี่ตุลามกูรอวัดอยู่
ทีนี้
นี่ไงลิลิยองตุลามรอวัดอยู่ครับอ้าวชิบหายละ นี่อีกเทคนึงไหนได้บล็อกได้บล็อก เหมือนคนจดมันหูไม่ดียังไงไม่รู้นะ
เป็นการตั้งเกมรับที่ตำราจริงๆครับเป็นการเข้าบอลที่หละหลวมมาก
ฟิลิปบิลลิงที่ว่าโป๊กๆนะลิยองตุลามชนเซหมดไอ้เหี้ย โจนาธานคลอสกูมาแล้วเนี่ยนะโบเว่นเอาไม่ไหวนะแต่ถ้าเป็นตุลามนี่เอาให้สบาย
พลิกบอลได้ดี เข้าไปได้เลย ที่ดีของ
สบาย สบายเลย ไม่เข้ามือซีดานเพราะอะไรเงี้ยต้องต
ตอนนี้โอกาส
อบจุดนี้ด้วย มา ผมไม่ต้องกดแย่งบอลเลยอ่ะ ผมแค่กดจ็อกกี้แล้วก็เอาไปใกล้ๆอ่ะตุลามเอาให้แล้วอ่ะแต่ว่าตัวที่มันปั่นดีๆก็ยังดีอยู่ครับ
นักเตะ
เท่าที่ผมเล่นมานะ
ต้องยก กับทีมที่
intercept ให้เลย
แล้ว
ว่าจะแบบ มาโค่นบัลลังก์ลียองตุลามได้หรือเปล่า ล่วงอ่ะ คุณกัถึงกับล่วงไปคุยกับลากมะม่วง
ไรกา
เจอนาบาสปั่นไป11ลูกนาบาสไหนเคลเลอร์นาบาสเชซุสนาบาส
เฟรนปุสกัส
ไปลียอง
ทำท่าจะเปิดบอล
<laughs> ได้ปะวะ แบบนี้ถือว่าได้วะอาลี
ที่ตรง เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
สวยจัด
ลูกนี้ได้ดี ได้ ทำท่าจะเปิดบอล
เฮ้ยน่าสนใจ
โอ้โหยิงลูกนี้
เฮ้ย
ไม่ได้
<laughs> ลียองตุลาม โอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับลิลิยองตุลามก็ต้องบอกว่าเป็นกองหลังที่ถือว่าดีมากๆนะถ้าเอาในสเกลพลังแค่นี้พลังมันแค่นี้คือเก่งมากๆครับ ถ้าเกิดใน Full ยูเวนตุสเนี่ยผมมองว่าเอาไปคู่กับทางด้านของลูซิโอ สบายๆเลยเนาะส่วน full บาซ่าเนี่ยผมมองว่าเอาไปคู่กับทางด้านของโรโนอาราโคก็น่าจะดี ทีนี้เรามาพูดถึง2 part ในส่วนของการเป็นเซนเตอร์กับในส่วนของการเป็น แบ็กเนาะผมมองว่าณตอนนี้เนี่ยใน FP 25 นะก็ยังเหมาะกับการเอามายืนเซนเตอร์มากกว่า นะครับเพราะว่าเอาไปยืนแบ็กเนี่ยคือเกมรุกก็ทำได้นะแต่ผมมองว่าทีเด็ดเขาไม่ใช่เป็นในเรื่องของการเล่นเกมรุกมากขนาดนั้น นะครับดังนั้นเนี่ยคือมันก็จะไม่ได้คุ้มเท่าไหร่ถ้าเกิดเราไปยืนแบ็กเนาะแล้วก็ FP มันก็เยอะด้วยบางคนเนี่ย FP ไม่น่าจะไหวกับเซนเตอร์ที่ FP ขนาดนี้นะครับแต่ทีนี้ถามว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างผมมองว่า AI มันเล่นให้เยอะแบบเยอะมากๆใครนึกไม่ออกนะ feel คล้ายๆเหมือนเล่นลูดิเกอร์แต่ว่าตัวจะเล็กกว่าดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีช่วงป้องกันที่สั้นกว่าลูดิเกอร์นะครับแต่ว่าก็จะได้มาในเรื่องของความคล่องแคล่วแล้วผมรู้สึกว่ามัน tackle เองเยอะกว่าลูดิเกอร์นิดหน่อย นะครับโดยรวมแล้วถือว่าเป็นกองหลังที่น่าเล่นมากๆถ้าในคลาสอื่นๆที่ผลิตออกมาแล้ว AI เป็นแบบนี้เนี่ยผมมองว่า กองหลังยูเว่บาซ่าสบายใจได้แหละนะครับมีตัวเล่นส่วนเรื่องของความสูงมีปัญหาเรื่องการหม่งไหมผมมองว่ามีบ้างเล็กน้อยแล้วแต่เหลี่ยม ว่ามันประกบอยู่ดีหรือเปล่าไม่ใช่ว่าคู่แข่งฉีกไปเสาสองแล้วเราไป pressing อยู่เสาแรกอะไรเงี้ยแล้วเปิดไม่มีใครกันแล้วจะไปโทษมันอะไรเงี้ยโทษไม่ได้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยผมมองว่า patch เนี้ยนะครับ ที่มีปัญหาเลยนะผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยกองหลังเนี่ยมัน mark man เยอะไปหน่อยคือถ้าเกิดคู่แข่งบุกฝั่งนี้ใช่ไหมครับ หรือคู่แข่งบุกยังไงก็ได้เอาแนวรุกมาบุกฝั่งเราอะนักเตะ mark man มันเยอะเกินไปเว้ยคือกองหลังเราจะไป mark แบบสมมุติเขาบุกมา4ตัวใช่ปะแต่ละคนก็จะแยกเลยว่าจะไป mark เป็นคนคนคนไปแล้วมันทำให้บางทีอะ มันเสียตำแหน่งเพราะว่าแบบสมมุติอะไอเตโอไป mark สุชาวนุชนุ่มแต่ว่าเราคุมตูรามอยู่แต่ยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะเอากองหลังเราไปแย่งที่เราคุมอยู่ไปแย่งบอลสุชาวได้เราต้องสวิปตัวเป็นเตโอก่อนอย่างเงี้ย เพราะไม่งั้นเนี่ยปุ๊บมันจะเปิดพื้นที่ตรงนี้เลยเพราะว่าไอ้ปาวาดก็จะไปปิดปีกเขาแบบเนี้ยครับมันก็เลยดูมีปัญหานะสำหรับเกมรับ patch นี้นะ ผมมองว่าค่อนข้างแบบยากนิดนึงอ่ะมันชอบไป mark man ไม่รู้มันเป็นหาอะไรแล้วก็วันนี้ถ้าเกิดเอา เทียบความสามารถตูรามนะผมว่าดีมากๆ มันพอสู้ได้ในสเกลที่แบบว่ายังไม่ได้อยู่ full team นะเพราะว่าถ้าเกิดไปอยู่ full ฝรั่งเศสเนี่ยหรือว่าอยู่ full team ทั่วไปนะสามารถดันความเร็ว แต่130ได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มในเรื่องของการประกบตัวเข้าปะทะเข้าสกัดอะไรพวกนี้เพิ่มได้อีกด้วยนะถ้าเกิดจะฝึกเต็มสูบหรือว่าเอาง่ายๆเล่นบวก6ไปเลยจบๆแบบนี้ครับเพราะว่า stat ตั้งเขาอะถือว่าน้อยนะ stat ตั้งเขาแค่ 117 ถือว่าไม่ได้เยอะเลยครับสมัยนี้ตีบวก6ได้ง่ายด้วยถ้าเกิดคนจะตีแต่ว่าติดหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะคือตีได้ง่ายผมว่าถ้าจะให้กำลังดีนะตัวเนี้ยบวก6อยู่ full team สบายๆเลยอยู่ full team ก็ stat ประมาณนี้สบายเลยครับ เล่นสบายมาก AI ดีวันนี้เจอแนวรุกเก่งๆหลายตัว ผมรู้สึกว่าตูรามทำได้ดีมากๆแต่ว่าคู่หูเขาอาจจะแบบไม่ได้ top เท่าไหร่นะเพราะว่าเตโอปีเนี้ยผมก็อย่างที่เคยบอกไปว่ามันเอามาเล่นเซนเตอร์แล้วมันหลงตำแหน่งบ้างแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาอะไรเงี้ยก็เป็นตัวที่เอามาพอได้เล่นเฉยๆนี่ครับนะก็ถ้าให้เกิด tier list นะใน full บาซ่า full ยูเว่ full ฝรั่งเศสผมให้ไว้ tier SS เลยนะครับถ้าเกิดเอาไปเทียบกับปูโยดีกว่าปูโยดีกว่ากุนเด้ในของ บาซ่าเนาะถ้าเกิดในของ ยูเว่ผมว่า ดีกว่าควานาวาโล ดีกว่าโลเมโลแล้วก็บางทีก็เล่นง่ายกว่าดากูซิน นะครับเป็นตัวที่น่าเล่นมากๆนะแต่ผมว่าบางจุด ในเรื่องของสรีระเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ดีมากถ้าเอาไปเทียบกับตัวท็อปอย่างลูซิโออะไรอย่างงี้เนาะ มันจะมีจุดนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันเบียดใครไม่เข้านะวันนี้ก็วัดกับตอเลส The Moment บวก5ผมมองว่าในจังหวะวัดกันอ่ะผมว่ามันวัดได้ มันพอสู้ได้ นะอย่างแล้วก็ถ้าเกิดไปแบบว่า The Moment TM อย่างเงี้ย stat แม่งอย่างเวอร์เลยถ้าเกิดเราจะสู้เนี่ยเราถ้าสักบวก6เนี่ยผมมองว่าก็น่าจะรับมือได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามัน boost ค่าหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นมาเนาะแต่โดยรวมแล้วก็น่าใช้มากๆดักบวก1เงี้ยซื้อมา จัดได้เลยครับ stat มันไม่ได้เยอะด้วยนะตีเองได้สบายเลยละสมัยนี้นะครับนะอ่ะก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.